สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับเกม GTA V Online นะครับ กับผม AgenK คนเดิมเลย วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ ขอเสียงหน่อย
ฮัลโหลผมตาสไลด์น้อยครับ
เสียงกวนตีนนี้แน่ๆ โอเค วันนี้เราอยู่ในช่วงเล่นนอกรอบนะครับ เราจะไม่พิสูจน์ทฤษฎีแบบว่า บินไปสุด map แล้วจะเกิดอะไรขึ้น part นี้นะอ่ะคุณตาลจะเริ่มได้ยัง แถบเขียวนะ แถบเขียวนะ
อ่าเริ่มเลย อ่าแถบเขียวอ่าโอเค
มึง เดี๋ยวนะ กูรำคาญโทรศัพท์เหลือเกิน
เออ
มันไม่ลบให้วะ เมาส์พังไปกันเนี่ย
ช่างมันไป
โอเค ออกตัวดิ เราจะถ่ายอ่ะ เราจะถ่ายแบบ เราต้องบินตามดิ เราเป็นตากล้องอ่ะ
ไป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 
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งออกตัวไอ้ยา เอาตั้งลำไม่ตรงด้วย ลีลาเนาะ ไม่ยอมยกตัวเนี่ย
ต้องให้สุดรันเวย์ไงเชิด
ไปทางไหน ซ้ายขวา
ทางซ้ายซ้ายแล้วกัน
นำดิ นำดิ
ขี่มาใกล้กูเปล่า ไม่ไม่ใช่ขี่ขับมาใกล้กูเปล่า
ไม่ต้องใกล้ ไม่ต้องใกล้ ถ้าใกล้ก็ถ่ายไม่เห็นสิ
โอ้ไม่ใจ
เออ มันต้องอย่างนี้แหละ มันต้องอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใจ มัน มันต้องเห็นกันไง
ต้องต้องสูงสูงต้องสูงเพราะว่า เดี๋ยวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รู้จักว่ากฎของการมองเห็นนะ
เพราะตอนล่วงมันจะได้แบบมีลีลาหน่อย
เฮ้ย ใกล้ไปวะ จะหลุดแมป ถ้าเราไม่ใช่จะหลุดแมปเนี่ย จะหลุดขอบจอ
ยังยัง อ๋อ
มันจะหลุดขอบจอ มันต้องให้ ให้ ให้นำให้หน่อยเอง เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ความสูงเหรอ ดูแป๊บ
ใช่
สามพันอยู่เลย
เออ สาม สามพัน
มันได้เท่าไหร่แปดพันไม่ใช่เหรอความสูงอะ
เรียกเป็นหมื่นดีกว่ามั้ง ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้
ฝ่ายไปฝ่าย
เราออกมาไกลมากปะเนี่ย
เท่าไหร่วะแรงไป
เมืองอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
ต้องไปแบบไม่เห็นเมือง ต้องไปแบบไม่เห็นเมือง
ตอนนี้เมืองอยู่ข้างหลัง เราจะไม่พิสูจน์นะครับ ถ้าบินออกนอกแมปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ห้าพันฟีต
ผมชอบนะเครื่อง
กระจกแตก
เครื่อง เครื่องบินลำนี้ เพราะว่า ถ้าเป็นใน Flight Simulator นี่ อะไร เขาเรียกอะไร Bombardier Learjet ใช่ไหม ลำเนี้ย
อ่า
รู้จักใช่ไหม เออ
รู้จัก
มันเป็นเครื่องบินเจ็ตที่แบบว่าส่วนบุคคลที่แบบว่าขับง่ายลำนึงเลยนะ
ความเร็วตกก็เพิ่มความเร็วอ่ะ โอเคคลิปใหม่ ใกล้ยังวะ เฮ้ยเมืองมองไม่เห็นแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรใกล้
ใกล้เกิดจุดวิกฤต
จุดวิกฤตเหรอ อะไรคือจุดวิกฤต
เออ เออเดี๋ยวก็รู้นะในคลิปอะ
ในคลิป
แปดพันคลิปแล้วจะแปดพันคลิปแล้ว ใกล้สูงสุดแล้วสตันเท่าไหร่วะแปดพันเออนี่ไงจริงด้วยวงแล้ว
อ้าวหลุดจอ
ต้องหายอยู่เปล่าต้องหายอยู่เปล่าใกล้หลุดแมปแล้ว
อยากจะรู้ว่าสุดแมปจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
นี่ไงไปแล้วสุดแล้วอย่างที่เห็น อย่างที่เห็นเนี่ย
แล้วเราค้นตายปะ
คนยังไม่ตายดิ
โอ้ what the fuck
โอ้ตกแล้วตกแล้วตกตกแล้วตก
อ๋อเนี่ยแหละครับ พิสูจน์ถ้าบินสุดแมปจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือผลที่เกิดขึ้น เอาไง
ควงไปเลยควงไปเลย
สนุกเนาะ
อ่ะแล้วก็ถึงมึงดีดตัวไงมึงก็ตาย
ใช่
ดูดีดตัวนะสามสองหนึ่งดีดตัว โอ้
โดดร่มเหรอ
เรียบร้อยตาย เออตายแล้วเออ ตาย
ล่วงน้ำนี่หว่าไม่ตายอ่ะ เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เห็นอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนะข้างหน้านะ
โอ้มันไม่ระยะไม่ถึงอะเอาฮอลำใกล้กว่านั้นนี่อีกข้างนึงอะ กูยิงไม่ถึง
อ๋อมันมันมีข้างเหรอเออไม่เห็น
ข้างอีกข้าง ไอ้เหี้ย
โอ้บินไปแล้ว
เอาดีดีดิอีก
บินไปแล้ว
หัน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 
ยิง ยิงดิยิง
โหไม่โดนอ่ะ
มึงพี่ไก่มากโอ้ยิงนี้จะยิงดีกว่าเฮีย
เอ้ยมันไม่โดนนี่หว่าก็ลิงเล็งเผื่อแล้วอ่ะ ไม่เงยเสียกระสุนฟรี นี่นี่อ่ะ
อย่าฝีมือ เอาเอาเอากูกูให้แก้ตัวอีกลำหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาก่อน อ่ะ ให้แก้ตัว
มันไม่โดนนี่หว่า เนี่ยมันยิงต่ำอ่ะเดี๋ยวกูยิงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเข้าไปใกล้เลยอ่ะ
มันปรับมุมมองไม่ได้อ่ะ เออได้ละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ไหนอ่ะ อยู่ล่างเหรอ
อยู่ล่าง ไอ้กูลดระดับให้โอ้โห
อือ
เหี้ยมันจะใกล้กูเข้าไปใกล้เลยอ่ะ
อ้าว เอาก็มึงให้ยิงอ่ะก็ยิงไง
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะขึ้น
What the fuck มึงบอกกูว่ายิงเองอ่ะ
มึงก็ระเบิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปหาฮอมาปะ
เอาไปขึ้น
กูยังไม่เห็นมันมาเลย
อ่ะ
อ๋อเห็นละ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  เอาลำไหนกันแน่เอาลำไหน
ไหนวะ
กูมองไม่เห็นสักลำแล้วนะเว้ย
อยู่ไหนกูหาไม่เจออ๋อข้างบนข้างบนไอ้เหี้ยใกล้ไป เอายิงยิง
โว้ยมึงหันไปอ่ะหันเกินไปอ่ะ
เอา เอามันชนกันเอง
ไอ้เชี่ยแล้วทำไมมึงหันหมุนหมุน หนึ่งแปดศูนย์นะ
เอายิงดิไม่ข้างไอ้เนี่ย เออนั่นแหละ หา
ไม่เน็ตเน็ตเน็ตมันกระตุกอ่ะ
ลำหายลำ อ่าอีกลำละอีกลำละ
ตอนนี้กูเห็นมึง มึงหมุนสามหกศูนย์เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกลำนึงเนี่ย
เอ
เออนั่นแหละ
อถ้าอย่างเงี้ยพอได้อยู่
อีกลำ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 
ไหนวะ
เดี๋ยวกำลังเห็นให้
อยู่ไหนอะ
นี่ไงเอาหายแล้ว
ไกลนะเว้ย
อุ้ยรอด
โอ้ไม่โดนอ่ะ
เออจะดับดับดับจะดับแล้ว หนีก่อนหนีก่อนดับแล้วดับแล้วดับแล้วเครื่องดับเครื่องดับ
<coughs> เฮ้ย
อ่ะหันข้างแล้วอ่ะ
เอาเว้ย
เฮ้ยเครื่องดับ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 
เอาเว้ย
เดี๋ยว เครื่องดับเครื่องดับ โอ้ยใกล้ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
ไม่โดนอ่ะ ไม่โดน
ใกล้ไปใกล้ไป
หัวปีจะหมดแล้ว เปลี่ยนอาวุธปืนก่อน
ไปใกล้ไปนี่ใกล้ไปไม่เอาไม่เอาไม่ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป ใกล้ไป
เคยเคยดู Black Hawk Down ป่ะไอ้เหี้ยโอ้ย
ยิงยิง
ไหนวะ
ไม่ทันไม่ทันละ ใกล้ปะวะใกล้ไปปะวะ ใกล้ไปวะกูว่า ไอ้เหี้ยรอจริงๆเลย
ยิงไม่ถึงอ่ะ
เหี้ยฮอก็จะตกแหล่ไม่ตกแหล่
อยู่ไหนวะ
ตายนี่นี่ นี่ก่อนนี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆเอานี่ก่อน
เอ็ม จี Combat นั่นแหละสาดแม่งเลยครับ
เดี๋ยวละหนีละอีกลำหนึ่งอะร่วงแล้วเหรอ
ลงไปละยิงโดนคนขับ
ตามดิ อู้อ้าว แล้วพักสกิดมัน
น่าจะโดนคนขับนะอันเนี้ย
ไม่
โดนคนขับโดนคนขับยิงโดนคนขับไป
อ๋อร่วงแล้ว
ล่วงไปแล้ว
มีลำหนึ่งมีลำหนึ่งกำลังโผล่ขึ้นมา
ไหนวะ เอ้ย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  ไอ้เหี้ยไม่เปิดช่องให้กูยิงเลย
อ่าอ่าอ่าหันหันไหนวะหาไม่เจอเอาจะล่วงโอ้มันหนีไปนู่นละ มันหนีไปแล้ว ทางซ้ายก็มี
โดนนักบินโดนคนขับ โอ้โห คนขับคนขับไปแล้ว ในวะ
นั่นดิอ๋อข้างบนเจอแล้ว
อีกฟากหนึ่ง The Black Hawk Down เฮ้ยมึง
ขอบ้าง อ่ะ เฮ้ยมันตกมาใส่คอแล้วเรา อ้าวอ้าวจบเลยจบเลย
เอาไงอะ
เป็นอยู่ไอ้เหี้ยมันบินมาชนฮอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง <coughs> เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเตือนแล้วมันเตือนแล้ว
มันเตือนแล้ว
เตือนแล้ว
ลงลงคลองลงคลอง
ลงเชี่ยเลยบนเขาเลยตอนเนี้ย
มาอีกหนึ่งลำ
ถึงเราเหี้ยอะไร
The Black Hawk Down Black Hawk Down Black Hawk Down
อะไรแค่นี้เลย อ๋อ อ๋อ อ่ะมึงว่าจะระเบิดไหมเอางี้ดีกว่า
จะเหลือเลย
กูจะมาขับไม่ให้ไม่ให้ระเบิด
การระเบิดเพราะโดนยิงนั่นแหละ
พ่อมึงไม่จอดให้กูด้วยเอาเอาตกอีกนี้อ่ะ
ไปแล้วกูไปแล้ว
อ๋อระเบิด จบเลยรอดแล้วนะแต่ไม่เผื่อไปชนเสาไฟฟ้าระเบิด
หมดกันนะ เออใช่ใช่ตามบีไอ้เชี่ยต้นไม้ต้นไม้
โอ้ต้นไม้เล็กกลัวดิมันแค่ใบไม้ไม่เป็นไรหรอก
ต้นไม้ต้นไม้ โอ้โหมึงใบไม้บ้านมึงดิ
เอ้าไอ้เหี้ยยิงกันในหนังเลยครับ มันตั้งเย็นๆจังวะ
สามดาวเฮ้ยมึงยิงโดนรถตำรวจเหรอ
เออใช่ระเบิดไปรับคันนึง
เอ้ยสูงสูงหน่อยดิสูงสูงหน่อยดิ
กูจะยิงมันก่อน อื้อหือระเบิดอะไรวะกูไม่เห็นมีอะไรระเบิดเลย
<laughs> ดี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 หันหันหลังหันหลังหันหลัง
เออนี่
หันอีกหันข้างอีกหันข้างอีกหันข้างหัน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 ข้าง
เฮ้ยหลีระเบิดระเบิดโอ้มึงเหี้ยไปชนไปชนโอ้
เฮ้ยฮอมาฮอมา เกือบได้ช็อตเด็กกีฬาดังละ
เฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไป
ไอ้ตาลถอยไอ้ตาลถอยใกล้ใกล้ไป
ไอ้เหี้ยมันก็ตามติดไม่เลิกเลย โอ้โหหอหอไปแล้วหอไปแล้วหอไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
โอ้โหระเบิด ไปยิงรถมั้งไหมพอเบื่อแล้วเหี้ย
อ๋อเบื่อแล้วด้วย
ไปถนนใหญ่ดีกว่าถนนใหญ่
ไปค่ายทหารไหวไหม
ไหวอยู่ถ้าไม่มีใครยิง
ไปเลยไปเลย
อันไหนว่าค่ายทหารอะ
เราจะโดดร่มภายใน หนึ่งนาทีถึงปะวะ
อันนี้อัดอยู่ปะ
อัดดิ อัดอัดเป็นปูอัดเลย
เอาดับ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 ฮอตกตก
เราจะโดดร่มภายในสิบ เก้า
ขึ้นบนขึ้นบน
แปด เจ็ด หก สอง หนึ่งโดดเลยครับโดดเลยอ้าวไม่โดดวะ
โดดดิ
กูก่อนได้ไหมกูไปแล้วงั้นนะ ไอ้เหี้ยไปไป
เฮ้ยไม่พัดพ่อมึงไอ้เหี้ยเฉียวนิดเดียว
โอ้โห งี้ต้องเปลี่ยนทรง
หาก่อน ไหนวะ เราลำไหนเนี่ย
ลำไหนก็ได้สักลำ
ลำไกลก็ได้ อุ้ยเหี้ยเฉียวจะเฉียวกัน โอ้ไกลไปอ่ะโดนยิงแน่เลย
เออเหมือนกัน
กลัวตายเหี้ย
โอ้
ปักตาย โดนหัวเลยเหี้ยเห็นลูกกระสุนวิ่งมาตั้งหัวเลย ทำไมเราปีนข้ามมันก็ได้ไป โอ้โหแล้วมาเกิดอ๋อถึงละ เดี๋ยวกูหารถให้รอสักครู่
มันมาหากูแล้วตีนตีนมาแล้วเยอะด้วย
มึงไม่ตายวะ
ไม่ตายแต่เกือบตาย
โอ้โห กูตายเหี้ย โดนหัวอะไรแบบ
ไปแล้วไปแล้วไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาใจช่วย
ไปยัง ไอ้เหี้ยมึงได้ไอ้สัตว์อย่าเพิ่ง
เอาใจช่วย
มึงดูกูด้วย
เดี๋ยวบินรอ
โหแล้วขโมยรถอะไรมาวะเหี้ยอย่างที่อีแตนเลยครับโอ้ช้าไปเหี้ย
โอ้โหวันนี้ครับแบบว่าภารกิจแบบว่า สุดยอดมากอะ
อะไรนะมันได้ไม่ได้
นานๆนานๆจะได้ขับเจ็ตนี้สักทีนะเนี่ย ข้างในนี่แบบบอกสม
โอ้ยติด แรงไม่พอรถต้องเปลี่ยนคัน
เอาคุรุมะมาเลยป่ะ
เจ็ดคัน
เฮ้ยมึงขึ้นค่าหัวด้วย
หารถก่อนไอ้เหี้ยเจอแต่รถเต่าไอ้สัตว์ มีรถคันไหนแรงๆบ้างเจอแล้ว
อันนี้เป็นไม่กี่ครั้งนะครับที่ผมจะได้ขับเจ็ตแบบนี้ดูความสมจริง ของมันนะครับผู้ท่านผู้ชม ออกจากโอลาน เฮ้ยเดี๋ยวสุดแมป
เจอได้ทำไมเข้าเจ็ตแล้ว ได้รถสปอร์ตมาแล้ว
ดาวหายไปแล้ว มีไหม
โอ้
Let's go let's go
ดูดูรอบๆให้กูด้วย ยิงไกลๆก็ได้ แล้วกูบอกว่าให้มาก็มา
เหมือนเรียกหมาเลยเนาะมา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 
ตาย
โอ้ถ้าตายนี่นูบเลยนะถ้าตายแล้วนูบเลยนะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยควันขึ้นเลยเกต
เฮ้ยมีเจ็ตเกิด มีเจ็ตเกิดหลังมึงอะ
โอ้ย โอ้โหเฉียวไอ้สัตว์อยู่ไหนอยู่ไหนแขนนี่จำรัดหาก่อนเจอแล้ว
กูยิงไปแล้ว
มึงเหรออ้าวไอ้เหี้ยกูยิงมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูยิงตกไปแล้ว
โตโตโตกูยิงมึง missile ติดตูดมึงอยู่ ไอ้เหี้ยเกือบตาย แต่เก็ตกูจะพังว่ะ
หนีหนี จะลงไปเอาใหม่ไหม
เอาไงต่อ
จะลงไปเอาใหม่ไหมหรือไง
เกลียดหลงแล้วนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาลงไปเอาใหม่ก็ได้เคลียร์บริเวณให้กูด้วยไอ้เหี้ยควันขึ้นเลยชนกับเครื่องบินไงเอ้ยชนกับรถไง
<laughs> แม่เจ้า
รถถัง รถถังพ่อมึง
อยากละ
ถังเกิดที่อะไรตรงนี้
ไหนวะ
มายิงรถถังให้ไว
ไม่ล็อกเป้าอ่ะ
แซงรถถังได้ป่าวะ อืม
ยิงใครวะ
อุ้ย
ยิงแล้วไม่โดนอ่ะ เฮ้ยเอ้ยแช่มันมึงว่ะวะน่ะ
ว้า อุ้ยไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์
ก็มันล็อกเป้านี่หว่ากูไม่รู้ก็ซัดไปเลยอะ ออกเลย
เหี้ยใครล็อกเป้า
เฮ้ยหลัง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 มีหลังล้ำ
ยิงยิงยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะ
กระชั้นไปอ่ะ
ไม่เห็นกูไม่เห็น
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
เออไอ้เหี้ยไม่โดนกูอะกูไฟไหม้เลย
เอาโดนเหรอก็ไม่โดนนะ
ไม่รู้ไฟไหม้เลยที่ตูดช่างแม่งไม่สนแล้ว
หนีหนีไปเลยหนีไปเลย
เฮ้ยมันยิงไม่พังนี่
หนีไปเลยมีมีอีกลำโผล่มา
ใช่ตามตูดกูด้วย ขับไปล่อสิครับ อันนี้ใครเนี่ย
ขึ้นเป้าสีแดงอ่ะขึ้นเป้าสีแดงอ่ะบินอยู่ต่ำมากอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว กูอยู่หน้ามึงนะกูอยู่หน้ามึงนะไอ้เชี่ย
เหี้ยของ เอาเอาเหี้ยมึงเหรอโทษโทษโทษกูรู้กูรู้กูเหี้ยมึง
อือหือ
โทษ กูไปล่วงแล้ว
ไอชั่ว
ตกเหรอ
อ้าวเออแล้วทำไมมึงตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเครื่องบินตกดิก็ไอพ่นมันดับอะ เพราะมันพัง
อยากจะซื้อไฮด้าขึ้นมาเที่ยวเลยเลย สรุปใคร
เอาไอ้สัสมึงไปมึงไปกูขึ้นเลย เราเปลี่ยนคันดีกว่าเอามาคันนี้ก็ได้ โอ้โหพ่อหนักกว่าเดิมอีกคันนี้
ทำไมอ่ะ
บริการเต็มไปเลย เครื่องบินแม่งขึ้นแนวดิ่งนะจ๊ะ ไปเลยไปเลยดิ
อย่ายิงกูนะเว้ย เห็นเจ็ตแล้วอย่ายิงกูกูเล่นมันเอง
เออ เจ็ตแล้วเหรอเฮ้ยเจ็ตอยู่หลังกู
เฮ้ยมันมีสองลำมันมีสองลำ ลำที่กูมันตามมึงอยู่อ่ะให้ไปยิงไหม
โอ้โหโดนเต็มเต็ม
รอดมั้งไหมเนี่ย
โดนไปแล้วพังไปแล้ว
ล้างแค้นให้ล้างแค้นให้นี่อ้าวว้าว โดนไปลูกเดียวอ่ะ อันนี้กลับไปเอาเจ็ตใหม่ใช่ไหม
ต้องอ่ะถึงที่เจ็ตละ ขึ้นไปเอาไหม กำลังขึ้นไปเอาไหม
มันไม่ระเบิดอ่ะมันไฟไหม้อ่ะ
ไอ้เหี้ยล่ม ล่มยิงได้แล้วนะมึง
พังมาละ
โอ้โหใครเป็นคนยิงวะ
ไม่ใช่ผมนะ อย่ายิงกูนะ
เออกำลังบินตามอยู่กำลังดูในแผนที่มีไหมมีมาไหมคันนี้
ไม่เห็นนะ
ไม่มีว่ะไปเลยไปเลยบ้านบ้านอันนี้มึงกูรู้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปืนกล เออ บ้านหนีหนีเลยหนีเลย
ก็หนีแล้วเนี่ย ทำไมกูขึ้นชื่อเป็นมึงวะ หนีน้ำบานเลยใช่ไหมมึงชอบคำนี้จริง
โอ้กูนี่แนวดิ่งไอ้สัตว์น้ำบานเลย
<laughs> ทำไมต้องน้ำบานวะมึงมีน้ำบานด้วยเหรอ เห็นชอบพูดมากเลยมึงอะคำเนี้ย
ไอ้นี่ยังเสลอไปยิงมันอีกแล้ว กูบอกให้ขับหนียัง
เอาแน่นอน แน่นอนอะ
ตายห่าเฮ้ยรู้สึกไปผิดด้านเหรอวะเมืองอยู่ไหนวะโอ้ยเมืองอยู่ด้านนี้ กดผิดกด F ที่จบเลยนะ แน่แน่กูบอกให้เปลี่ยนปืนกล
ไม่ลิงไม่ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้กดยิง
ตอนนี้ตอนนี้กูเครื่องเปิดเครื่องเปิดประทุนด้วย กระจกแตก
เฮ้ยมีฮอว่ะ
อืม กูไม่โดน
โอ้
กูจะหายแล้วดาว
กูไปบินเกือบชนมัน
เอาลงสนามบินด้วย
ออกจากเครื่องดีวะ
กด F ปุ๊บดีดตัวปุ้งเลย
อันนั้นปัญญาอ่อนละ เดี๋ยวนะ โอเคครับก็ถือว่าวันนี้ก็มาเล่นกันฮาๆกันในช่วงนอกรอบนะครับ ภารกิจวันนี้ก็คือ
ดูตัวกูดิ
คลิปยาวแน่นอน โอเคครับ
ตัวนี่แดง
แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าถ้ามีใคร ถ้ามีอะไรสงสัยหรือต้องการติชมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย กูรู้ละมึงจะทำอะไรกูรู้ละ
ทำไรล่ะ
แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวที่อะไร